วิธีการใส่รูปนะคะ เราก็ไปตรงส่วนตรงจุดบริเวณที่เราต้องการจะใส่รูปนะคะสมมุติเป็นส่วนด้านล่างของข้อความที่เราใส่ไว้แล้วเนี่ย ตรงจุดนี้นะคะที่เราต้องการจะเติมรูปลงไป เราก็ไปคลิกที่ Upload หรือ Insert Media นะอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็น Add an Image นะคะก็คลิกเข้าไป จะเห็นได้ว่าตรงส่วนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ browse ไฟล์จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเก็บไว้ใน Library ได้ หรือว่าอาจจะไปใช้ลิงก์จาก URL อื่นๆก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะใช้จาก Media Library นะคะหรือว่าอาจจะใช้จาก Gallery ที่เรามีอยู่แล้ว นะคะสมมุติถ้าเรา browse จากส่วนของคอมพิวเตอร์เข้ามานะคะก็ใช้วิธี browse เข้าไปที่ ไฟล์ที่เรามีเก็บ ข้อมูลต่างๆไว้นะคะอย่างเช่นถ้าเราเลือกไฟล์นี้ นะคะ ไฟล์นี้นะคะก็ Open เข้ามานะแล้วก็ทำการอัปโหลด แต่ไฟล์ก็ควรจะไม่มีขนาดใหญ่จนเกินไป นะเมื่ออัปโหลดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามาเนี่ยก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะใส่ ข้อความอะไรต่างๆ ลงไปได้เป็น alternate text หรือว่าเป็นรายละเอียดอื่นๆของข้อความนี้ นะสมมตินี้ใส่เป็น test เข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นลิงก์ของไฟล์นี้ ตำแหน่งที่เก็บไฟล์นี้อยู่ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นที่ http:/sci.utcc.ac.th/wordpress ตรงนี้นะคะทีนี้จะให้รูปนี้ขึ้นอยู่ตรงส่วนกึ่งกลางหรือว่าซ้ายหรือว่าขวาหรือว่าเป็น default เนี่ยก็เลือกสมมุติถ้าเลือกอยู่ซ้ายนะคะ แล้วก็มีขนาด ของตัวรูปนี้ขึ้นนะคะถ้าเราต้องการ post ลงเลยเราก็ใส่ insert into post ได้เลย ในกรณีที่ต้องการใส่รูปอื่นๆ ถ้าเรามีอยู่ในแกลเลอรี่อยู่แล้วก็ทำวิธีการเดียวกันได้นะคะ เราอาจจะไปที่แกลเลอรี่ของเรา นะหรือว่าไปที่ Media Library ก็ได้ สำหรับที่แกลเลอรี่ของเราสมมุติถ้าเรามี 2 ไฟล์นี้เก็บไว้อยู่นะคะถ้าเราต้องการเลือกไฟล์ birthday เนี้ยมาใส่ไว้เราก็คลิกไปที่ show นะคะ ที่ show นี่ก็จะขึ้นรายละเอียดของตัวไฟล์นี้ แล้วก็ จะเห็นไว้ว่ามี URL ให้นะคะซึ่งเราจะ copy แล้วก็ไปลิงก์ โดยใช้ URL นี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ insert อันนี้ลง โพสต์ของเราเลยก็ได้ก็คลิก insert into post ได้เลย นะคะไฟล์นี้ก็จะขึ้นมา เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ายังไม่ต้องการ publish เราก็ให้ save เราก็ทำการ save ตัวนี้เป็น draft ไว้ก่อนได้นะคะก็คลิกเป็น save draft ไว้ มันก็จะถูกบันทึกเอาไว้นะคะ สำหรับกรณีที่ Save Draft เนี่ยตัวนี้ก็ยังจะไม่ถูกโพสต์ขึ้นนะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะ Preview Post ดูได้ โดยการคลิกที่ส่วนของ Preview Post ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโพสต์ที่ท่านขึ้นเอาไว้นะคะสำหรับการจัดหน้าเนี่ยก็คงจะต้องดูขนาดของตัวโพสต์ที่เราจะขึ้นได้นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าจริงที่จะนำขึ้นได้ เพราะนั้นลักษณะหน้าตาที่เราเห็นเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับปรุงหน้าตานะคะในกรณีที่จะโพสต์ขึ้นเนี่ยว่าให้เหมาะสมเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ยังไงนะอันนี้เป็นกรณีโพสต์รูปภาพซึ่งเป็น preview นะคะแล้วก็ข่าวโพสต์นี้นะคะถ้าหากว่าเราต้องการนำขึ้นจริงๆ เราก็ไปดูว่าเราต้องการจะนำไปขึ้นใน category ไหนนะสมมุติถ้าเป็นกรณีที่จะขึ้นเป็นกิจกรรมที่สาขา Food Sci Tech นะคะยกตัวอย่าง แล้วก็จะให้ขึ้นที่ข่าว Food Sci Tech ด้วยนะคะก็สามารถที่จะคลิกได้ 2 ที่นะคะแล้วก็ถ้าต้องการไปขึ้นเป็นข่าวประกาศที่หน้าคณะวิทยาศาสตร์ ก็คลิกที่ข่าวประกาศตรงนี้ได้ ขึ้นอยู่กับ category ที่ต้องการนำไปใส่นะคะอย่างกรณีนี้ถ้าคลิกอยู่ 3 ที่กิจกรรม FST ข่าว FST แล้วก็ข่าวประกาศเนี่ยข้อมูลโพสต์ตรงนี้ก็จะไปขึ้นที่ทั้ง 3 จุดนี้นะคะในกรณีนี้จะขอ test โดยการใช้ของสาขา Food Sci Tech ก่อนนะคะก็สมมุติถ้าเราต้องการ Publish ขึ้นจริงๆ ไปขึ้นที่กิจกรรมของสาขา Food Sci Tech แล้วก็ข่าว Food Sci Tech ลองดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็คลิกเลือก Category แล้วก็ Publish ค่ะเมื่อคลิก Publish เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นอัปเดตไปนะคะ เพราะนั้นถ้าเรามาแก้ไขข่าวเนี่ยถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็คลิกอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะกรณีนี้เราได้โพสต์ขึ้นไปแล้วนะคะเรา publish แล้ว ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า status นี่ก็จะเป็น publish ส่วน visibility เนี่ยเราก็เลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าจะให้เป็น public หรือว่าเป็น password protect หรือว่าเป็น private นะคะกรณีนี้ถ้าเราต้องการ public ข่าวปกติทั่วๆไปก็เลือก public นะคะปกติให้คนสามารถอ่านได้ กรณีที่ต้องการลบก็คลิกลบตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็สามารถเซตอะไรต่างๆได้นะคะทีนี้ลองไปดูว่าโพสต์ของเราจะไปขึ้นในลักษณะยังไงนะคะก็ลองดูนะคะอันนี้ที่โพสต์ไปนี่จะอยู่ในกิจกรรม FST แล้วก็ข่าว FST เราก็ลองไปดูนะคะสำหรับส่วนนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในหน้าของสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะ ก็คลิกไปที่ หน้าสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการทหารก็จะเห็นได้ว่า ข่าวที่เรา post ตะกี้นี้นะคะก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ กิจกรรมกีฬาเปิดกระป๋อง แล้วก็ ข่าวดังกล่าวนี้ก็จะไปขึ้นที่กิจกรรม FST แล้วก็ข่าว FST ทั้งสองส่วน ที่เราเลือก category ไว้นะแต่โดยปกติแล้วมันก็จะเราก็คงจะเลือกแค่ category เดียวว่าเป็นข่าวหรือว่าเป็นกิจกรรมนะอันนี้แล้วแต่เคสว่า editor เนี่ยต้องการไป post ให้ขึ้นอยู่ตรงจุดไหนนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้ถ้า post ไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราอัปเดต ที่หน้า หลักสูตรแต่ละหลักสูตรเนี่ย มันก็ ตรงส่วนนี้เนี่ยที่เรา post ข่าวขึ้นไปใหม่เนี่ยมันก็ทุกข่าวจะไปอยู่ที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็คือตัวนี้ข่าวประชาสัมพันธ์กีฬาเปิดกระป๋อง ตรงนี้ก็จะขึ้นด้วยโดยอัตโนมัตินะคะนอกจากที่เราเลือก2 category นั้นแล้ว นี่ลองดูว่าหน้าตาของข่าวเราเป็นไงแล้วก็ลองไปคลิกดูนะคะอย่างเช่นตรงนี้ ข่าวประชาสัมพันธ์กีฬา กิจกรรมกีฬาเปิดกระป๋องที่เราใส่รูปใส่เทคไปเมื่อกี้นี้นะคะหน้าตาที่ขึ้นก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็ตรงตามที่เราใส่ไว้แต่ว่าเรื่องของภาพเรื่องของอักษรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็คงต้องจัดหน้าให้เหมาะสมอีกทีหนึ่งถ้ามีการเลื่อน หรือว่าขนาดไม่เหมาะสมเกิดขึ้น นะคะ เมื่อ post แล้วก็ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปิด post ตรงนี้ได้ นี่ถ้าต้องการตรวจสอบว่าอยู่ตรงไหนนะคะก็คลิกไปที่ all post ตรงนี้ นะคะก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมาขึ้นตรงส่วนกิจกรรม ข่าวที่เราใส่ตะกี้นี้นะคะข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมกีฬาเปิดกระป๋อง โดยผู้เพิ่มนี่ก็คือ FST Editor แล้วก็ Category ที่ไปขึ้นนี่ก็คือที่กิจกรรม FST แล้วก็ข่าว FST กรณีที่ต้องการแก้ไขข่าวหรือว่าลบข่าว นะคะในส่วนของการลบข่าวเนี่ยเราก็สามารถทำได้ง่ายๆตรงนี้เลยนะคะถ้าเลื่อนมาที่ข่าวของเราที่เรา post ไปนะคะต้องการลบเราก็ trash ตรงนี้เลยนะคะ move ไป trash ตรงนี้เลย ก็คือการลบหรือว่าต้องการให้ ลบนะคะก็ติ๊กตรงส่วนนี้แล้วก็จะลบตรงนี้ก็ได้ก็คือ move to trash ก็เลือกเฉพาะไฟล์ที่เราจะลบนะคะ หรือว่าถ้าจะเข้าไปแก้ไขก็ไป edit นะคะหรือว่าคลิกที่ตัว title นี้เลยก็ได้ ก็จะแก้ไขข่าวได้ ตามปกติเหมือนที่เราทำตะกี้นี้นะคะ แล้วก็จุดที่สามารถจะลบได้อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ move to trash ก็สามารถที่ลบข่าวได้นี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ต้องการให้ publish นะคะเราก็มา edit ในส่วนของ publish ตรงนี้นะคะ ให้เป็น draft ไว้ นะคะขึ้นเป็น draft คลิกโอเคแล้วก็อัปเดตซะ นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น draft เพราะนั้นที่ หน้า หลักสูตรเมื่อกี้นี้ถ้าเรา refresh ดูก็จะเห็นได้ว่าส่วนของความเคลื่อนไหวล่าสุดตะกี้นี้นะคะเรื่องที่เรา post ไว้ก็จะหายไปเพราะว่ามันกลายเป็น draft ไปละนะคะในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ที่เรา post ไว้นะคะในหน้าสาขา FST นะส่วนของหน้าสาขา FST ก็จะเห็นได้ว่าก็จะหายไปนะคะถ้าเราเลือกเป็น draft นะคะหรือว่าถ้าเราต้องการลบไปเลยเราก็ move to trash นะเพราะฉะนั้นที่ all post ทั้งหมดนะคะก็จะเห็นได้ว่าที่เรา post ไว้ตะกี้นี้ก็จะถูกลบไปเรียบร้อยละ